สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิพามาชมบ้านสวนน้าเดินกับน้าพินเนาะค่ะ เพิ่นก็เลี้ยงควายงามกับเลี้ยงไก่ชนนำเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิพามาชมบรรยากาศเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็มาออกมาอยู่นาใกล้ๆบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดบ้านสวนเนาะจ้ะ บรรยากาศเนาะค่ะ ยายแดงก็พามาชมบรรยากาศเนาะจ้ะ เพิ่นก็เริ่มปลูกต้นไม้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกผักปลูกต้นไม้ไว้กำลังสิใหญ่เนาะจ้ะ นี่ก็คือพื้นที่บ้านสวนเพิ่นเนาะจ้ะ คอกควายงามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังบุกเบิกได้ประมาณปีหนึ่งเนาะ ค่ะ คอกควายงามเพิ่นเนาะจ้ะ
นี่ไก่อันเฮา ไก่บักต้น
จ้า น้าเพิ่นก็เอาอันเยี่ยมให้ปลาเนาะจ้ะ มีปลาหยังแน่เนาะ
ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิลนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ ก็มีปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิลเนาะค่ะ กำลังใหญ่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ ดุกนาบ้านเฮาติ
ดุก ก็มีล่ะ ดุกคุย ดุกรัสเซีย
โอ้ ปลารวมเนาะ
เออ
กำลังใหญ่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ติดบ่อเลี้ยงปลาเพิ่นก็เฮ็ดให้อีกบ่อหนึ่งเนาะจ้ะ ไว้ให้ควายนอนน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ไว้ให้ควายเล่นน้ำเย็นๆเนาะจ้ะ ไว้ควายอาบน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง ควายงามเพิ่นเนาะจ้ะ โอ้ บ่ตื่น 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 เอานอนซะ ค่ะ ควายงามเพิ่นก็เลี้ยงไว้ห้าโตเนาะจ้ะ กำลังอาบน้ำเย็นๆเลยเนาะจ้ะ ค่ะตัวน้อยนี่ก็คือลูกเบิ่มพันล้านเนาะจ้ะพี่น้อง ผสมควายพันธุ์เพิ่นเนาะจ้ะ เบิ่มพันล้านพ่อพันธุ์คือเบิ่มพันล้านเนาะจ้ะพี่น้อง ควายแม่พร้อมเนาะค่ะ ค่ะนอกจากเลี้ยงควายงามแล้วเพิ่นก็เลี้ยงไก่นำเนาะจ้ะพี่น้องไก่ไข่แล้วก็ ไก่ตีเนาะจ้ะ เลี้ยงแบบเปิดๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้ะ ปล่อยตามธรรมชาติหนึ่งมันอารมณ์ดีแล้วสองมันก็แข็งแรงนำเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่สายพันธุ์พม่าเนาะค่ะไก่ชนทั้งนั้นเลยเนาะจ้ะ กำลังใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเนาะค่ะ
มันว่าไก่บักดาบตัวอันว่าจะเอาเข้าไปแล้วมันว่าถือว่าไป
น้องไก่ตี
บ่มันว่าบ่ให้เอาเข้าไปมันก็ไก่น้อยสี่ตัว
ไก่ตีหมดทุกตัวเลยจ้ะ ลูกพอไง
ต้องอยากขอแล้วบอกอย่าง
จ้ะไก่ตีพันธุ์พม่าทั้งหมดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
เออ
ไก่ตีหมดเลย เพราะมันไก่ต้มเลยจ้า
<laughs> น่าเดินเพิ่นว่าบ่แม่นไก่ต้มบ่แม่นไก่บ้านๆเด้อจ้ะไก่ตีพันธุ์พม่าเนาะค่ะพี่น้องกำลังใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเลยเนาะค่ะ
มองพักไก่
ค่ะเป็นหม่องพักไก่เนาะจ้ะ เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะค่ะ
ลูกไก่ในบ้าน หมูไข่ในบ้าน
อันนี้ไก่ขอบกล้วย
ค่ะกำลังใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวกำลังงามเลยเนาะค่ะ
ออกไกลๆกันได้ไหมล่ะ
จ้ะนี่ น้าเพิ่นกำลังเอาข้าวให้ไก่เนาะจ้ะ
นี่มาท้าเทียมนะ
มันก็สิวานทางที่ตัวเนาะ ทางคนไทยตัวเนาะ
ใหญ่เป็นรุ่นๆเลยเนาะค่ะ
ไปอยู่ที่เพิ่นได้กิน
ใหญ่เป็นรุ่นๆเลยพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook นุรักษ์ฟาร์มเนาะค่ะ เพิ่นก็มีเบอร์โทรติดต่อนำเนาะจ้ะพี่น้อง รุ่นใหญ่รุ่นน้อยมักรุ่นใดเลือกได้เนาะจ้ะติดต่อสอบถามได้เลยเนาะค่ะ กำลังเป็นบ่าวก็มีเนาะจ้ะ ใหญ่มาเป็นรุ่นๆเลยเนาะค่ะไผมักรุ่นใดก็ ติดต่อสอบถามเพิ่นได้เนาะจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยววางหมูนี่น้ำแม่นี่
หม่องพักไก่เพิ่นเนาะจ้ะ เลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบเปิดมันก็สิได้มีภูมิคุ้มกันเนาะค่ะมันสิได้แข็งแรงนำเนาะจ้ะ งามคักเลยเนาะจ้ะพี่น้องรุ่นเป็นบ่าวก็มีรุ่นกำลังใหญ่ก็มีเนาะจ้ะ นี่รุ่นนี้กำลังเป็นบ่าวเนาะจ้ะสีแดงเนาะค่ะ
ไก่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ๋อ น้าพินเพิ่นว่าไก่ได้3 เดือน4 เดือนก็มีเนาะจ้ะ หม้องพักไก่เพิ่นเนาะค่ะ ค่ะสีดำแดงก็งามเนาะจ้ะพี่น้อง หมู่นี้กำลังใหญ่เป็น สิเป็นบ่าวเป็นสาวเนาะจ้ะ รุ่นใหญ่ก็มีเนาะค่ะ
รุ่นเติบโตอยู่ฟาร์มเพิ่น
ถ้ารุ่นใหญ่อีหลี ถ้ารุ่นใหญ่อีหลีก็อยู่ฟาร์มเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจเข้าไปเบิ่งใน Facebook นุรักษ์ฟาร์มได้เลยเนาะจ้ะไปเลือกชมเลือกสอบถามได้เนาะค่ะ ฟาร์มใหญ่เพิ่นอยู่เสลภูมิเนาะจ้ะ เข้าไปเลือกชมเลือก สอบถามราคาได้เลยเนาะจ้ะ Facebook นุรักษ์ฟาร์มเนาะค่ะอำเภอเสลภูมิเนาะจ้ะ อันนี้คือรุ่นกำลังใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องแต่รุ่นใหญ่อีหลีเพิ่น ก็อยู่ฟาร์มใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้หม้องพักไก่เพิ่นเนาะค่ะ เลี้ยงแบบบ้านๆ แข็งแรงนำเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีโรคมีภัยเนาะจ้ะ
กินผักกินหญ้าอยู่ดีกับผู้ชม
แม่น น้าเดินเพิ่นว่ามันกินธรรมชาติ กินอยู่แบบธรรมชาติมันอารมณ์ดีนำเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> ไก่ชนพันธุ์ดีเนาะจ้ะ บ่แม่นไก่บ้านเด้ค่ะพี่น้องไก่ชนพันธุ์ดี สายพันธุ์พม่าเนาะจ้ะ
มันไข่ต้มเด้อปะติ
บ่แม่นไก่ต้มเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> ไก่ชนสายพันธุ์พม่าเพิ่นเลยเนาะค่ะ ตัวใหญ่ที่ชนได้ก็คืออยู่ใน ฟาร์มใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะ ใครสนใจก็เข้าไป ชมได้ที่ Facebook นุรักษ์ฟาร์มเลยเนาะจ้ะพี่น้องไปเลือกได้เลยเนาะค่ะมีหลายคักเนาะจ้ะ ติดต่อสอบถามราคาเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง
ดูใกล้เบเบ้ ดูใกล้เบเบ้
<laughs> สายพันธุ์ไก่ชนเนาะจ้ะพี่น้องพ้อกันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ
ก็ตรงนี้ไม่อันไปฟังก็รู้สึกว่ามันเสีย
มันกระสอบ ว่าสิกินเนื้อย่างโทรไปเขาก็ยัง โทรมาบ่ จักเรา ว่าอีนี่กลับฮอดบ้านไปแท้ ว่าทันได้มาเด้มันได้มามันคือทักไปว่าให้ไปเมียมา บ่ไปก็ได้อยากไปถามมึงราคาซื่อ
เลี้ยงอยู่ทุ่งนาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิหากินตามธรรมชาติเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นหม่องพักไก่เพิ่นอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้ะแต่ว่าฟาร์มใหญ่เพิ่นก็ อยู่อำเภอเสลภูมิเนาะจ้ะที่ชนได้ก็เข้าไปเลือกเบิ่งได้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ติดต่อสอบถามราคาได้เนาะจ้ะมีให้เลือกชมหลายเลยเนาะค่ะ Facebook นุรักษ์ฟาร์มเนาะค่ะพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อสอบถาม เพิ่นได้เลยเนาะจ้ะ